ส่วนหมุดนี้ไปดูการเรียนรู้เรื่องของการลดปริมาณขยะกันบ้างนะคะ จริงๆ เริ่มเปิดประเดิมวันที่ 1 มกราคม 2563 ที่ผ่านมาก็เจอกับนโยบายงดแจกถุงพลาสติกค่ะ เป็นการปลุกกระแสให้ผู้คนหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการทำตามนโยบายโรดแมพที่วางเอาไว้ในกรอบปี 2561 ถึง 2573 ค่ะ เป้าหมายก็คืองดลดละเลิกการใช้พลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้งนะคะ นี่คือภาพใหญ่ในระดับประเทศค่ะ แต่ว่าการลดขยะในระดับชุมชนก็มีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะคะ หนึ่งในนั้นชวนไปดูหมุดนี้ค่ะ กิจกรรมเรียนรู้ลดขยะของคนรักโลกนะคะ เขาไปเรียนรู้การลดขยะใน 1 วันค่ะ ผ่านกิจกรรมที่ใช้ชื่อว่า How to think ทิ้งอย่างไรให้หมดไป ติดตามเรื่องราวนี้กับคุณสุวนันท์เชิงทวีค่ะ
ตั้งแต่ตื่นเช้าจนเข้านอน เคยสงสัยไหมว่าเราสร้างขยะเป็นปริมาณเท่าไหร่ จากข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษ ใน1วัน คนเราสร้างขยะวันละ 1-1.5 กิโลกรัม กลุ่ม Doer Lab จึงจัดกิจกรรมเวิร์กช็อป ชักชวนกลุ่มคนที่มีความสนใจด้านสิ่งแวดล้อม และอยากเริ่มต้นลงมือทำ มาร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ในการจัดการขยะที่ใกล้ตัวเรา
ในปีนี้มันมากขึ้นเรื่อยๆ แต่คนก็ยังไม่รู้วิธีอยู่ดีว่าจะลดการสร้างขยะได้ยังไง จะแยกขยะยังไง เราก็เลยรวมตัวกันจัดกิจกรรมทิ้งอย่างไรให้หมดไปนะครับ เพื่อให้คนเห็นว่าขยะที่เราสร้างจริงๆในแต่ละวันเนี่ยครับ มันประกอบด้วยอะไรบ้าง ที่มาที่ไปของแต่ละชิ้นมันคืออะไร แล้วมันมี solution ไหนไหมที่เราจะลดขยะเหล่านั้นจนเป็นศูนย์ได้
กิจกรรมเป็นการรวบรวมขยะที่สร้างขึ้นใน1วันของเรา เพื่อมาร่วมพูดคุยกันว่า เราจะสามารถกำจัดขยะเหล่านี้ให้น้อยลงได้อย่างไร ยกตัวอย่างง่ายๆในมื้ออาหาร การซื้อข้าวกล่องนับเป็นความสะดวกสบายในเวลาที่เร่งรีบ แต่ข้าวกล่องที่ทำมาจากบรรจุภัณฑ์พลาสติก ต้องมีการคัดแยกให้ถูกต้อง โดยสังเกตสัญลักษณ์พลาสติกได้ที่ใต้บรรจุภัณฑ์ ซึ่งกล่องข้าวนี้จัดเป็นขยะพลาสติก PP ต้องทิ้งลงถังขยะรีไซเคิลสีเหลือง โดยพลาสติกประเภทนี้สามารถรีไซเคิลเป็นกล่องแบตเตอรี่รถยนต์ ชิ้นส่วนในรถยนต์ และไม้กวาดพลาสติก ส่วนช้อนส้อมพลาสติก เป็นพลาสติก PS ต้องทิ้งลงถังขยะรีไซเคิลสีเหลือง สามารถนำกลับมารีไซเคิลเป็นไม้แขวนเสื้อ ไม้บรรทัด แผงสวิตช์ไฟ ฉนวนความร้อน และแผงไข่ นอกจากนี้เศษอาหารที่กินไม่หมด ควรเททิ้งในถังขยะย่อยสลายได้สีเขียว ขยะประเภทนี้จะนำไปทำเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยชีวภาพที่ใช้บำรุงดินได้
หลักๆแล้วก็คืออาจจะช่วย คนให้แยกขยะให้ถูกชนิด เพื่อจะเอาขยะนั้นไปรีไซเคิลหรือ reuse ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ มันต้องดูพฤติกรรมด้วยว่าเขามีพฤติกรรมใน 1 วันเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรได้บ้างอะไรลดได้บ้างอะไรลดที่จำเป็นต้องใช้ ก็จะพยายามช่วยเขาคิดว่ามันมีทางลดด้านใดได้บ้าง อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่เป็นไปได้ แต่เริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ที่เขาทำได้ก่อน อย่างเช่นการไม่เอาหลอดนะฮะหรือว่าการแยกขยะ
เริ่มต้นจากการทำความรู้จักขยะในมือเรา รู้จักวิธีจัดการ ใช้น้อย ใช้ซ้ำ รวมทั้งการนำกลับมาใช้ใหม่ ก็เป็นการตั้งต้น เพื่อปกป้องโลกด้วยวิธีง่ายๆ ที่เราทุกคนสามารถทำได้